สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ดีเอสไอ จ่อออกหมายเรียกดีเจแมนใบเตยกันยายนนี้รับทราบข้อหาคดี Forex 3D ก็ติดความคืบหน้าคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ซึ่งขณะนี้ทาง ดีเอสไอ หรือกรมสอบสวนคดีพิเศษจะออกหมายเรียกดีเจแมนใบเตยกลุ่ม 16 ผู้ต้องหา Forex 3D ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างขั้นตอนดำเนินการเร่งรัดในสำนวนคดีกับกลุ่มร่วมลงทุนอัปเดตล่าสุดวันที่ 31 สิงหาคม 65 นายไตรยฤทธิ์ เตมะหิวงศ์ อธิบดี ดีเอสไอ เผยว่าคดี Forex 3D เตรียมเรียกผู้ต้องหา 16 รายมารับทราบข้อกล่าวหา โดยขณะนี้อยู่ระหว่างเร่งรัดดำเนินการในสำนวนคดีกลุ่มผู้ต้องหา 16 คน กลุ่มร่วมลงทุนมีชื่อของดีเจแมนนายพัฒนพลมินทขิน กับใบเตยนางสาวสุธีวรรณกุญชรอยู่ด้วย และคาดว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้อาจจะมีการออกหมายเรียกบุคคลเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาสำหรับผู้ต้องหา 16 คนบางรายที่มีการออกเดินทางไปต่างประเทศและกลับเข้ามาในประเทศ พนักงานสอบสวนคดีพิเศษจะต้องเรียกมาชี้แจงสาเหตุตามขั้นตอนอยู่แล้ว ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ